สวัสดีค่ะมาดามแอนค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ
อยู่เราก็ยังอยู่กันที่ญี่ปุ่นจังหวัดซากะนะคะ
ใช่ค่ะจังหวัดซากะที่เกาะคิวชูนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณการบินไทยนะคะกับการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะกับการท่องเที่ยวซากะค่ะ
ญี่ปุ่นนะคะที่พาเรามาเที่ยววันนี้คลิปวันนี้จะทำอะไรคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะพามาชิมเมนูเด็ดแห่งเมืองริมทะเลหรือเมืองซากะจังหวัดซากะนั่นเองนะคะนั่นก็คือ
เมือง Karatsu ค่ะ
คา คา
Karatsu
Karatsu นะคะที่จังหวัดซากะนี่วันนี้เรามีเมนูพิเศษนั่นก็คือปลาหมึกสดๆค่ะเดี๋ยวเราจะกินแบบซาซิมิกันเลย
ปลาหมึกปกติเขาต้องไปย่างใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้จะทำยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ กินแบบสดๆค่ะ
กินแบบเป็นๆนะ
จับออกจากตู้กัดเลยเอ้ยไม่ใช่
กินแบบสดๆยังไม่พอเลยนะคะต้องเรียกว่ากินแบบเป็นๆนะเอางั้นเลยดีนะ
ซาซิมิ จริงๆมันก็เรียกว่าตายแล้วแหละแต่ว่ามันยังคงมีเซลล์บางเซลล์ที่ยังทำงานอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกัน
อ๋ อ โอเค
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Genyou ค่ะ
เกง Genyou นะฮะ
ใช่ค่ะ Genyou
เมือง Karatsu อ่ะไปค่ะชิมกัน
ร้านนี้ต้องบอกว่าติด TripAdvisor ด้วยนะคะเราเคยตามมากินรอบหนึ่งแล้วรอบนี้เขาใจดี
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
เราจะดูความ
นี่เป็นปลาหมึกแบบเพิ่งออกจากตู้มาเลยฮะ
ตักออกจากตู้แล้วก็มาทำซาซิมิให้กินกันสดๆเลยนะ
โอเค อ่ะลองดูซิเขาบอกให้บีบมะนาว
บีบที่หนวดนะคะ
มันจะเต้นไหมคะ นิ่งค่ะ <laughs> เป็นไง
เราถ่ายรูปนาน
บีบตรงกลางค่ะบีบตรงกลางด้วย
บีบตรงกลาง
นี่จะเห็นว่า
สีมันยังเปลี่ยนอยู่เลยนะ
สีมันยังเปลี่ยนอยู่นะที่หัวมันอ่ะ
มันไม่เห็นไอ้นี่เลยวะ
เออมันไม่เห็นดิ้นเลยอะพี่
เราถ่ายรูปกันนานเกินไปแล้ว
ตาย
ตายแล้ว
ในลองที่เนื้อมันดูได้ไหม
เนื้อก็ไม่
แอนลองเอาตะเกียบเขี่ยได้ไหม นี่อ่ะ
ปกติหนวดก็ต้องกิ้งแล้วปกติหนวดต้องกิ้งแล้วนี่หนวดไม่กิ้งเลย
นี่เดสมอลเล่หรือยังฮะ
เด็ดไปแล้วค่ะแต่จะบอกว่ามันถึงแม้มันจะตายนะมันยังเกาะถ้วยอยู่เลย
มันก็สดอยู่นะ โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกอดขั้วอยู่เลยค่ะโอ้
นี่
โหเจ๋งว่ะ นี่ค่ะเห็นหนวดมันไหมเห็นหนวดมันไหมนี่สีมันยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เลยอ่ะ
เออ
เสิร์ฟพร้อมอะไรครับหมาม่าฮะ
ในเซตเนี่ยเป็นเซตอาหารแบบมื้อกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบ
โอเคค่ะมี อูด้งค่ะโซบะเหรอ
โซบะ ร้อนนะคะมีอะไรของเขาเนี่ยถ้วยเล็ก
อ๋อ โอเคอ่ะจิ้มปลาหมึกกันดีกว่าค่ะ
ไข่ตุ๋นชวังมูชินะคะ
เริ่มแล้วค่ะ อันนี้ต้องจิ้มไหมฮะหมาม่าหรือว่าเอา
ๆจิ้มดีกว่ามั้ง
เลยนะคะโอเคโอ้โห
นี่ค่ะเนื้อเขาก็จะมาแบบใสๆแล่มาสวยๆ
จิ้มนะ ไงฮะ หนึบ
เนื้อหนึบ
ฮะ ไงหวานสด
หวานสดไม่คาวไม่มีความคาวเลย
โอเคอ่ะชิมเนื้อไปแล้วชิมหนวดบ้างค่ะอ่ะ ลองดูค่ะ
มันอันใหญ่ไปมั้ยเนี่ย
ไม่กล้า
เอา แล้วจะหั่นออกมายังไงอะฮะมันติด
นั่นดิมันติดหัว
ฮะ
เอาไปทั้งอันเลยพี่
โอ้ย
นั่นแหละ
จับอย่างนี้กัดกินอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> นั่นแหละ
อันนี้ไหมอันนี้ไหมเนี่ย
เอาอันที่
เอาไม่หลุดเหมือนกัน
ต้องหั่นเนาะต้องให้เขาหั่นให้ปะ ตอนนี้ฮะอาจจะเอาหนวดนี้ใช่ไหม
คือตอนนี้เรากินไม่ได้เพราะว่ามันเส้นยาวมากเดี๋ยวเราจะเทสดูว่ามันจะติดไหม
อืม
ติดไหมพี่เอาก็ติดนะ
นี่ก็ติดนะเบาๆนะ
โอ้มันดูดอะฮะโอ
เห็นไหม้
กัดเลยค่ะ
นิ้วแบบ
กัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอินมันติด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 ดูดิดูดิ
ฮะโอ้ดูดจริงๆอ่ะโอ้ โอ้ดูดจ้ะ
ดูดิ
เออมันยังไม่ตายจริงๆด้วย
โอ
ดูดิ
้ มันบอกว่าถึงฉันจะอ่อนแรงนะแต่ว่า
แต่ฉันยังไม่ยอมแพ้
ฉันก็ยังไม่ยอมนะโอ้ดีๆโอ
นี่นี่นี่ดูดิดูดิ้
ติดจริงๆด้วยนะฮะไม่ได้ไม่ล้อเล่นนะฮะอ่ะดึงเลยเขาบอกว่าไม่มีหั่นนะ
นะ จริงเหรอ
<laughs> เออ
เหมือนจะทรมานมันมากเลยถ้าเราดึงอ่ะ
ดึงเลยฮะอ่ะ เดี๋ยวสบตามันก่อนนะฮะเป็นไงฮะ
มันแปะมากเลยนะ
เออมันว่าไงบ้างมันบอกว่าดึงเลยค่ะ
ติดแน่นไหมพี่
ไม่ออก
เขาบอกว่าตัวหนวดเนี่ยเขาไม่กินเขาไปทำเป็นเทมปุระกินอันนี้ดีกว่า กินตรงซาชิมิตรง
มันดึงไม่ออกด้วยค่ะเมื่อกี้
เหรอ
มันเหนียวมาก
เจมมาแล้วนะฮะ
หืม
พี่เจมไง ตัดให้ขาดเลยชับชับชับเอออ่ะมันไม่ทันเนี่ยไม่ทันนะโถ่อ่ะตอนนี้ฮะ
คนอื่นเขาจะรู้ไหม
มาแล้วฮะ ตัดแล้วค่ะ โอ้โอ้โหมาแล้วฮะ อ่ะลองเอาเข้าปากดูไหมฮะ
แบบว่าเชือดเฉือนมาก
มันตัดนี้แล้วมันจะดิ้นอยู่ไหมพี่ ไม่นะ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นไงเป็นไงลองดูสิ กินเลยค่ะไม่ต้องเทสเยอะค่ะ ต้องจิ้มนะฮะ ดับคาวอ่ะ
อืม
เป็นไง ตายแล้ว ฮะ
ไม่รู้
ไม่ดูดเหรอตายสนิท <laughs> อันนี้แหละ
อืม ไม่เหรอ
ฮะ
ไม่เหรอ
อ๋อตายแล้วอ่ะแล้วรสชาติเป็นไงฮะหนวด อันไหนอร่อยกว่ามันแข็งๆเนาะหนวดอะ
ตัวอร่อยกว่า
ตัวอร่อยกว่า <laughs> ตายไปแล้วค่ะ
แต่มันกรึบกรึบกรึบมากนะเคี้ยวนี่แบบ
กรึบๆเลยนะ เออไปดูดที่กระเพาะแทน ฮะ
คอลำหลอดอาหารค่อยๆดูด
<laughs> แต่สรุปแล้วเป็นไงฮะอร่อยไหมฮะ
งั้นเอาเราไปทำเทมปุระดีกว่า
ไงนะ อันนู้นดีกว่าใช่ไหมอ่ะแล้วเขาบอกว่าตรงนี้นะฮะให้มากินกับขนมจีบนี่ฮะ ขนมจีบ
ตรงนี้ขนมจีบปลาหมึกค่ะเดี๋ยวชิมเลยแล้วกันเนาะ
เนื้อปลาหมึกค่ะ อ่า
ขนมจีบปลาหมึก
ขนมจีบปลาหมึกฮะลอง
มันชิ้นใหญ่มากเลยเธอ ของมีชื่อที่นี่หรือร้านเฉพาะร้านนี้
ใช่
ชิ้นใหญ่มาก
อืมเออถ้าไม่มีชื่อจะเรียกมันไม่ถูกอะฮะต้องมีชื่อแน่นอนอ่ะ
ชื่อขนมจีบปลาหมึก <laughs> ต้องจิ้มอะไรไหมอ่ะ
กินฮะโอเค <laughs> อ่ะ
คือไอ้ที่เห็นฝอยๆข้างนอกมันคือปลาหมึกแบบ
อ่า อ๋อ
แล้วด้วยความที่มันสดมากอ่ะเธอมันก็เลยไม่มีความเหนียว
อืม อ๋อโอเคถือว่าเป็น
คือกัดเข้าไปเนี่ย มันมีกลิ่นปลาหมึกอยู่แบบจางๆแล้วก็ไส้ข้างในก็เห็นไหมเป็นมีหนวดแท
อีกหนึ่งสิ่งที่ อาๆ
มๆอยู่ตรงนี้
โอเค
เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องมากินนะคะที่ของขึ้นชื่อเมือง
ใช่
Karatsu
อ๋อค่ะโอเคงับ โออิชิโอชิกันใหญ่เลยค่ะโออิชิค่ะ
โอ้ย
<chuckles>
อ่ะไอเมื่อกี้เรากินเนื้อเป็นซาซิมิแล้วใช่ไหมคะพวกตัวหนวดแล้วก็ปีกปลาหมึกเนี่ยเขาก็จะมาเก็บไปทอดเทมปุระให้ค่ะ
ค่ะ อ๋อเขาทำไปทำอะไรคะ เป็นเทมปุระค่ะอ๋ออ่ะลองชิมให้ดูหน่อยค่ะ โอ้โหอร่อยมากเลยเอายังอ่ะอ๋อ
ยัง
อ่า
อืม ร้อนมากแล้วก็
เป็นไง ร้อนมาก
หมายถึงว่ายังไม่ได้ร้อนขนาดลวกปากหมายถึงว่าทอดมาร้อนๆกินกำลังอร่อยแล้วก็แป้งเบาๆไม่อมน้ำมันค่ะ
อ๋อกำลังดีกำลังดี โอเคอ่ะใครสนใจก็มาทานกันได้ที่ร้านเ Genyou นะฮะเมือง
โย
Karatsu ค่ะอ่ะขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราอีกครั้งค่ะ
ใช่ค่ะการท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะแล้วก็การบินไทยค่ะ
Smooth as Silk นะคะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย